โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ตั้งอยู่เลขที่ 84 หมู่ 4 ตำบลเมืองฝ้าย อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 268 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 23 คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการโกวิท หาญสมบัติ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 มีการระบาดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวโน้มที่จะเกิดการแพร่ระบาดในสถานศึกษา นโยบายกระทรวงศึกษาธิการช่วงโควิด -19 โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ การเปิดสถานศึกษาหลังจากปิดในสถานการณ์โควิด -19 จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อและป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อโรคโควิด -19 โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ร่วมกับชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันเตรียมความพร้อม และกำหนดมาตรการ โดยใช้กรอบแนวทาง 6 มิติดังนี้ มิติที่ 1 ความปลอดภัย จากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. คัดกรอง นักเรียน บุคลากร และผู้ที่จะเข้ามาในสถานศึกษาทุกคน ต้องได้รับการคัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกาย 2. สวมหน้ากาก นักเรียนและบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย หรือเฟซชิลด์ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา 3. ล้างมือ โรงเรียนจัดสถานที่ล้างมือด้วยสบู่และน้ำอย่างเพียงพอ 4. เว้นระยะห่าง จัดเว้นระยะห่าง 1-1.5 เมตร ในห้องเรียน ที่นั่งรับประทานอาหาร ที่นั่งพัก ทางเดิน จุดรอคอย ห้องนอนเด็กเล็ก อ่างล้างมือ ระดับชั้นอนุบาลถึงป.6 จัดให้รับประทานอาหารและดื่มนมในห้องเรียน 5. ความสะอาด มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องพิเศษ ห้องน้ำ และบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยงร่วมทุกวัน จัดให้มีถังขยะแบบมีฝาปิดทุกห้องเรียน และกำจัดขยะทุกวัน เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันศุกร์ 6. ลดแออัด จัดให้มีพื้นที่ในการเข้าแถวทำกิจกรรม ปรับลดกิจกรรมที่ต้องรวมกลุ่มใหญ่ เข้าแถวเคารพธงชาติในห้องเรียน ให้นักเรียนใช้ของใช้ส่วนตัว ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น นำน้ำดื่มมาจากบ้าน มีห้องพยาบาลสำหรับแยกผู้ป่วย มีสภานักเรียนช่วยดูแลสุขภาพเพื่อนๆและน้องๆ มิติที่ 2 การเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ มีป้ายประชาสัมพันธ์ แผ่นพับ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด -19 ป้ายการปฏิบัติตนเพื่อสุขอนามัยที่ดี วิธีล้างมือ การสวมหน้ากากอนามัย มีการเตรียมความพร้อม การจัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงวัยและพัฒนาการของผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยบูรณาการกิจกรรมส่งเสริมนักเรียน ด้านทักษะชีวิต และความเข้มแข็งทางใจ ในการจัดการเรียนการสอนตามปกติ มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มีดังนี้ จัดหาวัสดุสิ่งของเครื่องใช้ และอุปกรณ์ล้างมือ เช่น สบู่ เจลแอลกอฮอล์ เพียงพอต่อการให้บริการ จัดหาหน้ากากอนามัย เฟสชิลด์ ไว้สำรองสำหรับนักเรียนและบุคลากร ปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบท การเข้าถึงการเรียนรู้ในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 มีมาตรการการทำความสะอาดและจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ประสานขอการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ การป้องกันโรคโควิด -19 จากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มีดังนี้ วางแผนรองรับการจัดการเรียนการสอนนักเรียนที่ป่วย โดยการจัดเตรียมใบงาน บทเรียนตามเนื้อหาระดับชั้น ติดตามตรวจสอบประวัตินักเรียนที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัด ก่อนเปิดเรียนตามปกติ ประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจ ให้ข้อมูลที่ให้ความเชื่อมั่น ในมาตรการป้องกันและการดูแลของโรงเรียน ต่อนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มิติที่ 5 นโยบาย ประชาสัมพันธ์แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ประชุมชี้แจงคณะกรรมการสถานศึกษา แต่งตั้งคณะทำงานรับผิดชอบเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ในสถานศึกษา มอบหมายครูประจำชั้น ครูอนามัย อสม. คัดกรองวัดไข้นักเรียนทุกวัน ประเมินตนเองเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กำกับติดตามการดำเนินงานตามมาตรการ มิติที่ 6 การบริหารการเงิน มีดังนี้ จัดหาวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด -19 สำหรับนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา เช่น หน้ากากอนามัย เฟสชิลด์ เจลแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ และสบู่ จัดทำฉากกั้นเว้นระยะห่างที่รับประทานอาหาร จัดทำจุดการเว้นระยะห่าง ตามสถานที่ต่างๆ ในบริเวณโรงเรียน New Normal ไม่ประมาท การ์ดอย่าตก